กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับอยู่กับผมAunAtcในปลากัดป่าStudioนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะผมมีเรื่องมาแจ้งเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับคือวันนี้ที่ผมถ่ายทำคลิปต้องบอกวันที่ก่อนเป็นวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคือผมจะต้องแจกกิจกรรม หนึ่งแสนซับแต่ตอนนี้ช่องผมนะฮะ โดนแล้วครับคุณผู้ชมแล้วผมคือแบบ เครียดมากๆเลยครับคือยังไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะผมก็เลยมาอัดคลิปนี้อธิบายนะครับเพราะว่ากิจกรรม หนึ่งแสนซับผมโดนบังคับให้ต้องไปไลฟ์สดในวันอื่นนะครับอ่ะก่อนอื่นนะผมบอกก่อนเลยครับว่าเมื่อคืนนะครับช่องผมโดนจดหมายจาก YouTube มาคือเกี่ยวกับการ เลี้ยงปลากัดนี่แหละครับคุณผู้ชมแล้วช่องผมต้องลบคลิปทิ้งนะครับคือเกี่ยวกับคลิปที่ผมเอาปลาไปกัดให้เพื่อนๆดูนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับผมนั่งลบคลิปเกือบห้าสิบคลิปครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเครียดมากนะครับ คลิปที่ลบไปเป็นคลิปหลักแสนวิวเยอะมากนะครับแล้วก็ จากคลิปของผมนะร้อยเอ่อห้าร้อยแปดสิบคลิปนะคุณผู้ชมเหลือตอนเนี้ยห้าร้อยสามสิบคลิปในวันที่ผมอัดคลิปนะฮะเอ่อ คือตรงเนี้ย เหตุผลนะฮะที่ผมไม่สามารถไลฟ์สดในวันนี้ได้นะครับเพราะว่า YouTube เขาไม่ให้ผมไลฟ์สดนะครับเขาปิดกั้นการไลฟ์สดผมไปหนึ่งสัปดาห์นะครับเพื่อเป็นการเตือนนะครับดังนั้นนะครับผมก็เลยจะขอเลื่อนนะฮะการแจกของรางวัลเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับสำหรับคนที่รอของรางวัลอยู่นะครับอ่ะก็ เหตุผลนะฮะที่ ผมนะฮะต้องลบคลิปออกนะครับคุณผู้ชมวิวของผมหายไปประมาณสามล้านวิวนะครับคุณผู้ชมผมโคตรเครียดเลยกว่าจะทำวิวพวกนี้มาได้ก็ใช้เวลาเป็นปีนะครับ เอ่อคลิปเกี่ยวกับการกัดปลาทั้งหมดนะผมลบทิ้งหมดเลยนะครับเพราะว่า เอ่อมันจะทำให้ช่องนะครับบินนะครับคุณผู้ชมช่องบินคืออะไรก็คือช่องหายไปแล้วเพื่อนๆจะไม่ได้ดูช่องผมอีกนะครับ ดังนั้นนะถ้าช่องผมบินผมก็ต้องสร้างช่องใหม่เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะครับ อ่ะแล้วก็ความทรงจำของปลากัดป่าผมหลายๆตัวนะครับก็จะหายไปด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมดังนั้นผมก็เลย ตัดสินใจนะครับลบคลิปที่เกี่ยวกับความรุนแรงนะฮะของ YouTube ออกครับอย่างตัวอย่างเช่นคลิปที่ผมลบให้ดูครับอันนี้คือ สามสี่คลิปสุดท้ายนะที่ผมลบในเช้านี้นะเพราะว่าผมเสียดายนะครับ โอเคก็ เมื่อคืนนะคุณผู้ชมผม พยายามจะนอนครับแต่มันก็ไม่ไหวครับมันเครียดมากเลยครับเพราะว่า คือความทรงจำของผมนะคุณผู้ชมปลากัดพวกนี้ที่ถ่ายมาแล้ว ให้เพื่อนได้ดูเนาะแต่ผมก็ต้องลบไปนะครับเพราะว่าคลิปแต่ละคลิปคือหลักแสนวิวนะครับแล้วก็อย่างต่ำก็ ห้าหมื่น วิวทั้งนั้นนะฮะแล้วก็ กว่าจะได้วิวแต่ละวิวคุณผู้ชมผมแบบโอ้โหแล้วช่วงหลังๆนี่คือทำคลิปแล้ววิวไม่ค่อยเยอะนะครับก็ไม่สามารถทำได้เท่าคลิปที่ผมลบนะฮะผมก็เลยรู้สึกเสียดายมากๆเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมเพื่อช่องของเรานะฮะจะได้อยู่ต่อไปและให้คุณผู้ชมได้อยู่ได้ดูกันอีกยาวนานเนาะ ผมไม่ขออะไรมากเลยคุณผู้ชมผมขอกำลังใจก็พอครับ ผมรู้สึกผมแบบพลังทำคลิปผมลดนะแต่ก็จะพยายามพัฒนาขึ้นไปนะก็ตาม เอ ไอ ของ YouTube เขาตรวจนั่นแหละครับมันเป็น เอ ไอ นะตรวจตามชื่อคลิปที่ผมเขียนลงไปนะครับก็เนื้อหาอาจจะไม่ได้แรงครับผมข้างในนะบางทีอ่ะปลายังไม่ได้กัดกันเลยครับคุณผู้ชม แต่ว่าชื่อคลิปอ่ะมันก็ทำให้ผมโดนนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ รับผิดเองนะครับเพราะว่า เป็นความผิดที่ผมเขียนปกคลิปพวกนั้นไปไม่ดีนะฮะก็เอ่อ ก็เลยจำเป็นต้องรับผิดชอบด้วยการลบคลิปตัวเองทิ้งนะฮะ ผมจะเปลี่ยนชื่อคลิปแต่ว่าตอนแรกผมกะจะเปลี่ยนแค่ชื่อคลิปแต่ว่า ผมกะไว้ให้มันเป็นระยะยาวแล้วกันก็คือผมก็เลยต้อง ตัดสินใจลบแทนนะครับโอเคส่วนกิจกรรมไม่ต้องห่วงแจกแน่นอนครับกิจกรรมฉลอง หนึ่งแสนซับสำหรับน้องๆหนูๆที่ ทักผมมาทุกวันนะพี่อันแจกยังพี่อันแจกยังหวังว่าจะเข้าใจนะคลิปนี้คือผมซวยมากเลยนะครับคุณผู้ชมคือ การทำ YouTube นะคุณผู้ชมสองปีที่ผมทำมานะครับ มันหายไปนะครับบางคลิปคือหายไปจากน้ำมือของตัวเองที่ต้องไปลบนะครับเพราะว่าของผมอะ ถ้าผมโดนอีกคลิปเดียวนะครับช่องของผมมันจะหายไปนะครับคุณผู้ชมแล้วเพื่อนๆจะไม่เห็นช่องผมอีกยาวนะครับจนผมสร้างช่องใหม่ขึ้นมาแล้วการมองเห็นมันจะยังไม่เปิดนะครับดังนั้นอ่ะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้เห็นช่องผมอีกหรือเปล่านะครับคืออันเนี้ยคือสิ่งที่ผมโดนนะครับก็เป็นมาตรฐานของเขานะคือการ ความรุนแรงในการเลี้ยงสัตว์แล้วกันนะครับจริงๆในคลิปมันก็แค่ถ่ายปลาว่ายน้ำใส่กันนั่นเองนะครับ เอ่อก็ อันนี้ผมข้อมูลเนี่ยที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนะเกี่ยวกับการทำคลิปของผมนะครับก็ใครที่กำลังจะทำคลิปเกี่ยวกับเอาปลาไปกัดกันก็หยุดเลยนะครับแนะนำว่าหยุดก่อนไม่งั้นจะซวยเหมือนผมครับผมโดนในเมื่อคืนนี้ผมเครียดมาก เมื่อก่อนผมโดนเคยโดนไปครั้งหนึ่งครับเป็นการเตือนคือ เกี่ยวกับสตาฟด้วงกว่างครับคุณผู้ชมแค่เอาด้วงไปสตาฟโดนเฉยเลยครับ ก็ ไม่รู้ว่า เอ ไอ เขาตรวจสอบแบบไหนนะแต่ว่า ถ้าเขาตรวจสอบไปแล้วเราก็หมดสิทธิ์จะ แก้ไขนะครับคือตามนั้นแหละนะก็ต้อง ลบนะฮะแล้วก็มีคลิปที่มีความคล้ายคลึงกันนะฮะบางคลิปมันใกล้เคียงกันคล้ายกันนะครับแล้วเนื้อหามันใกล้เคียงกันผมก็เลยต้องลบคลิปพวกนั้นทิ้งทั้งหมดนะครับอาจจะหายไปเยอะกว่า ห้าสิบคลิปนะเพราะว่าวันนี้ผมยังไล่ดูคลิปไม่หมดเลยครับแล้วตอนนี้ผมกำลัง เจ็บหัวมากเลยครับคุณผู้ชมผมก็เลยต้องมาทำคลิปนะฮะแจ้งเพื่อนๆก่อนนะครับแล้วก็ กิจกรรมนะน่าจะวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนะครับที่จะถึงนี้นะฮะผมจะได้ ไลฟ์อีกทีนึงครับตอนนี้คือผมกดโพสต์ข้อความไม่ได้นะฮะโพสต์รูปภาพไม่ได้ใน YouTube นะ ไลฟ์สดไม่ได้นะครับผมไลฟ์สดไม่ได้ด้วยนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสองอันนี้ก็คือ หมดสิทธิ์ที่ผมจะแจกกิจกรรมนะฮะก็ต้องรอ YouTube เขาปลดล็อกให้นะครับตอนนี้เขาล็อกผมไว้อยู่นะ อ่ะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะที่คอยสนับสนุนแล้วก็ดูกันมาตลอดนะครับก็ผมจะพยายามทำคอนเทนต์ที่แบบ เบาๆบ้างนะฮะก็พยายามแล้วครับทุกวันนี้พยายามมากพยายามทำคอนเทนต์ให้แบบ อ่าไม่รุนแรงครับแล้วก็ พยายามเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับสาระการเลี้ยงปลาการสอนการเลี้ยงปลามากกว่านะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่า เอ ไอ มันเออนั่นแหละโอเคก็จะพยายามนะแล้วก็ สำหรับ YouTube ผมก็ขอบคุณมากๆครับที่ให้โอกาส Channel ปลากัดป่าStudioมาถึง หนึ่งแสน Subscribe นะครับและขอบคุณนะฮะ ช่องทางของ YouTube ที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักกับผมและผมได้เห็นทุกคนนะฮะโอเคก็ ต่อไปจะพัฒนาให้ดีขึ้นใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับ แนะนำกันเข้ามาได้เลยจะพยายามเปิดกว้างและผมจะเริ่มทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสัตว์น้ำชนิดอื่นเข้ามาให้มากขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าปัญหาหลักก็คือเก็บตังค์ก่อนครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคก็ไม่ไหวแล้ววันนี้ มาอธิบายแค่นี้ฝากแชร์ด้วยนะครับทุกคนฝากแชร์ด้วยเกี่ยวกับว่าช่องผมอะตอนนี้คลิปผม ที่หลายๆแสนวิวอะผมได้ลบทิ้งไปเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็ กิจกรรมขอเลื่อนไปก่อนเป็นวันที่ยี่สิบสี่หรือว่าเลื่อนจนผมจะไลฟ์สดได้แล้วกันนะครับอ่ะอันนี้ก็ หมดแล้วครับ เหนื่อยนะคุณผู้ชม <laughs> นั่งลบคลิปตัวเองแล้วก็ แบบ โห แสนเจ็ด หมื่นวิวหายไปในพริบตา แสนวิวหายไป แปดหมื่นวิวหายไปหายไปกันรัวๆเมื่อคืนนั่งลบอีกเยอะมากโอ้โห คลิปแห่งความทรงจำอ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วครับคุณผู้ชมวันนี้ผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณมากขอบคุณมากฝากกดแชร์ให้ผมด้วยครับ เป็นของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่มากเมื่อวานวันเกิดผมนะครับวันนี้สิบห้าเมื่อวานสิบสี่เออวันนี้สิบห้า ช่องเกือบบิน <laughs> เออไปแล้วคุณผู้ชมบ๊ายบาย